ช่วงนี้ฮิตกันมาก เลื่อนฟีดทีไรก็เจอแต่เมนูนี้ จนอดใจไม่ไหวจริงๆค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้เจ๊จะมาแจกสูตรเมนูตำก๋วยเตี๋ยว เป็นตำเส้นก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆนัวๆ ถ้าเลือกไม่ได้ว่าจะกินอะไรระหว่างก๋วยเตี๋ยวหรือส้มตำก็เอามารวมกันไปเลยสิคะ เส้นก๋วยเตี๋ยวนุ่มๆลื่นๆ หอมน้ำปลาร้านัวๆ รับรองว่าอร่อยแซ่บเข้ากันมาก ตามเจมาจดสูตรเข้าครัวกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนำผักชีฝรั่งที่ล้างน้ำสะอาดแล้ว มาหั่นเป็นท่อนๆขนาดเท่าๆกัน หั่นแบ่งมะนาวออกเป็นซิกๆเตรียมไว้สำหรับเพิ่มความเปรี้ยวและความหอม หั่นเสร็จก็นำไปพักไว้ จากนั้นก็นำมะเขือเทศมาหั่นแบ่งออกเป็นซิกๆเตรียมไว้ค่ะ เลือกลูกที่เนื้อแน่นๆ ไม่สุกนิ่มเกินไปนะคะ ตั้งกระทะไฟกลาง เติมน้ำเปล่าลงไป เมื่อน้ำเดือดแล้วก็นำเส้นก๋วยเตี๋ยวลงไปลวกในน้ำเดือด จนเส้นก๋วยเตี๋ยวสุกนิ่ม เมื่อสุกได้ที่กำลังดีก็ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำ พักไว้ให้หายร้อนค่ะ จากนั้นก็นำผักบุ้งลงมาลวกในกระทะต่อได้เลย ลวกให้พอสุกกำลังได้ที่ก็ยกกระทะนำไปพักตั้งกระทะไฟกลาง เทน้ำเปล่าลงไปให้ท่วม เมื่อน้ำเดือดแล้วก็นำเนื้อหมูที่เตรียมไว้ลงไปลวกให้พอสุก จากนั้นก็นำลูกชิ้นลงไปลวกพร้อมกัน เมื่อทุกอย่างสุกได้ที่ก็ยกกระทะนำไปพักไว้ให้หายร้อนค่ะ ขั้นตอนต่อมาเรามาตำกันเลย นำพริกแห้ง พริกจินดา และกระเทียมลงไปโขลกรวมกันค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา เติมผงนัวลงไปสักหน่อย ใส่น้ำตาลปี๊บที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำปลาร้าค่ะ และตามด้วยน้ำมะขามเปียก ค่อยๆตำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ใส่มะเขือเทศและมะนาวลงไป ตำคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ กลิ่นเนี่ยหอมยั่วน้ำลายมาก จากนั้นก็ใส่เส้นเล็กที่ลวกไว้ลงไปในครกได้เลยค่ะ ตำและคลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นก็ใส่เนื้อหมูและลูกชิ้นและผักบุ้งลวกสุกลงไป หรือใครจะเพิ่มวัตถุดิบอย่างอื่นตามความชอบก็ได้เลยนะคะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน น่ากินมากค่ะ ปิดท้ายด้วยผักชีฝรั่ง คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบ หอมนัวปลาร้ามาก เส้นก๋วยเตี๋ยวกับตำปลาร้านี่เป็นอะไรที่ดูน่าอร่อยสุดๆ เมื่อทุกอย่างได้ที่แล้วตักใส่จานที่เตรียมไว้จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะกับเมนูตำก๋วยเตี๋ยว เส้นเล็กนุ่มลื่น แซ่บนัวปลาร้า อร่อยเข้ากันมาก สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ